สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาให้ดูที่ผมได้เปิดบอทไว้ใน pionex นะครับ เปิดเหรียญ gala นะครับ ยอดเงินทั้งหมดของผมมันอยู่ประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 ทีเนี้ยตอนนี้มันก็ลดลงมาแล้วนะครับ ลดลงมาเหลือ 16,000 นะครับ หลังจากที่มันลดกระหน่ำลงมานะครับมาดูบอทตรงก็ไปที่ซื้อขายนะครับ พอซื้อขายเนี่ยอันที่ผมเปิดไว้อะอย่างเหรียญ NFT เนี่ยก็ติดลบ 40 เหรียญนะครับ แต่จะได้กำไรส่วนต่างยังไม่ถึงเหรียญนะเพราะมันเป็นเหรียญน้อยนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมเปิด ไว้ตรงมันสูงมากเลย เนี่ย พอเปิดไว้ข้างบนเนี่ยมันหลุดลงมาครับ มันก็ยังไม่สร้างรายได้นะครับ ก็รอจนกว่ามันขึ้นไปนั่นนะครับ อันนี้เหรียญ NFT นะครับ ก็ซื้อไว้ครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นถึงเวลามัน bullish นะครับ จากนั้นก็เนี่ยมันดูเหรียญ gala นะครับ ผมลงทุนไป 500 เหรียญนะครับ ก็ตอนนี้ติดลบอยู่ 100 เหรียญนะครับ ก็ 500 เหรียญติดลบ 25% นะครับประมาณนี้ ก็เนี่ยผมก็มีกำไรส่วนต่างแต่ละกิจนะครับ ได้ 20 เหรียญแล้วนะครับ คือมันหมายความว่าคือเหรียญเราเท่าเดิมนะครับ เหรียญกริดอะเราเท่าเดิมไม้ของเราเท่าเดิมนะครับ เนี่ยไม้ของเราเท่าเดิมนะครับ 60 กว่าไม้เนี่ย ถ้ามันหลุด 2 ไม้นี่ก็ มันก็ยังหมดยังไม่สร้างรายได้จนกว่ามันจะไปซื้อให้จนกว่ามันจะมาขายให้นะครับ คือไม้เราเท่าเดิมแต่เราได้กำไรส่วนต่างตรงนี้ครับ เนี่ยได้ตั้ง 20 เหรียญนะครับ บวกมา 20 เหรียญนะผมเปิดตั้งแต่วันที่ 7 นะครับ เนี่ย ที่ 7 เดือนกุมภานะครับ ตอนนี้ก็เกือบเดือนนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 7-8 วันจะถึงเดือนนะครับ ก็ปล่อยมันไปอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวถ้าวันใดวันหนึ่งมันขึ้นมาจนสุดไม้นะครับผมจะให้ดูนะครับ ที่ผมเปิดไว้เห็นไหมครับไอ้ time frame day นะครับ เนี่ยผมเปิดไว้ช่วงนี้กับช่วงเนี้ย ทีนี้มันก็หลุดมาอยู่ช่วงหนึ่ง ก็ไม่มีการสร้างรายได้ ทีนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาอีกทีเนี้ย พอเด้งขึ้นมาปุ๊บ ก็มีการสร้างรายได้ขึ้นมา ก็ได้จนประมาณ 20 เหรียญนะครับ 20 เหรียญก็เป็นเงินกี่บาทนะครับ แต่พอเราได้ 20 เหรียญเนี่ยไม้ทุกไม้เนี่ยเราก็ยังเหลือไม้เท่าเดิมนะครับ ก็เหมือนเหลือทุนเท่าเดิมฮะ จำนวนเหรียญเท่าเดิมอะแต่เราได้เงินส่วนต่างมา 20 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ทุนเรามันลดเพราะว่าเหรียญมันลงนะครับ ตอนนี้ทุนลดเหลือ 16,000 กว่านะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งมันดีดขึ้นมา จนถึงเนี่ย หัวปลายยอดเนี่ย ก็คืนทุนและกำไรเลยนะครับ ถ้ามันไม่ลงต่อนะครับ แต่ก็มีสิทธิ์ขึ้นอยู่เหรียญ gala ที่ผมดูๆนะครับ ก็ซื้อทิ้งไว้ ถ้าว่ามันเลยไป ขายหมดจนหมดไม้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปปิดบอทก็ได้นะครับ เพราะเผื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็จะลงมานะครับ หรือว่าถ้าได้กำไรพอใจแล้วเราก็ปิดบอทก็ได้ ถ้ามันหมดไม้นี่นะครับ แล้วเวลาเปิดเนี่ย ไม่ใช่ว่าพอเราไป ปิดบอทแล้วเรามาเปิดใหม่แบบ auto เนี่ยมันก็ auto ให้ แล้วก็มาตั้งเปิด ให้ต่ำกว่าลงมานะครับ เทคนิคการเปิดนะครับ ถ้าเราไป ใช้ auto เนี่ย มันก็จะ แต่พูดถึง auto ก็ดีครับ auto AI นะครับ มันจะตั้งให้อัตโนมัติเลยครับ ที่ผมดูๆนะ แต่เนี้ยผมตั้งเองนะครับ เนี่ยพอมันลงหลุดลงมาเนี่ยเราก็ยังไม่สร้างรายได้ เหรียญก็ราคาก็จะลงมานะครับ ต้อง พอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะซื้อขายให้ซื้อขายให้เห็นไหมครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็ซื้อขายให้ซื้อขายให้ตามไม้เล็กๆเนี่ยฮะ พอหลุดลงมาก็ไม่ได้ขึ้นมาก็ซื้อขายให้ใหม่ ทีนี้มันจะหลุดไหม ผมว่า แนวตรงนี้ขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่น่าจะหลุดนะครับ น่าจะขายได้ต่อนะ มาดู 20 เหรียญก็ประมาณกี่บาท เอาเฉลี่ยว่าสัก 19 แล้วกันนะครับ คูณ 32 นะครับ 9 เหรียญคูณ 32 ก็ได้เกือบ 600 นะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ก็ 20,000 ได้เกือบ 600 ก็ ดีกว่าฝากธนาคารเนี่ยครับ แต่เนี้ยเราต้องยอมรับความเสี่ยงว่า เหมือนเราลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับ เราก็ซื้อของไปทั้งหมดอะ ก็มี 20,000 เราก็ซื้อไป 20,000 เนี่ยฮะ พอซื้อไป 20,000 ปุ๊บ ก็ เราจะขายได้กำไรก็เนี่ยมันก็ขายเป็นซอยๆไปนะครับ มันก็มีทุนก็ลดยังอยู่แต่เหรียญเท่าเดิมเนี่ยฮะ แต่เหรียญไม้อะไรอะเท่าเดิมนะครับ เนี่ยไม้ก็อยู่ 60 ไม้ 63 ไม้เท่าเดิม บางทีไม้เพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่า มันเอาเหรียญที่เราได้กำไรมา น่าจะเอาเหรียญที่ได้กำไรมาซื้อขายต่อนะครับ เนี่ยตอนเนี้ยถ้าหลุด 2 ไม้นี่ พอมันมาซื้อ 2 ไม้นี่ให้ ก็ถ้ามันไม่ขึ้น แต่ถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆกำไรก็เพิ่มเรื่อยๆนะครับ ถ้าซื้อขายให้เรื่อยๆนะครับ อันนี้มันตั้งขายให้เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มันเป็นการลงทุนเหมือนการเปิดร้านอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เราก็ได้กำไรส่วนต่าง ทุนนั้นเราก็ รอเวลามันไปเรื่อยๆ แล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เราไม่ต้องไปเหนื่อยนะครับ แต่เราต้องยอมรับความเสี่ยงทุนลดนะครับ พอทุนลดเราก็ปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้มันสะสม กำไรนะครับ เนี่ยเวลาถอนออกมาอยากถอนเท่าไหร่นะครับ เนี่ยฮะประมาณ 19 เหรียญนะครับ ที่ผมคำนวณนะครับ แต่ผมยังไม่ถอนนะครับ ถ้าถอนออกมาก็ได้ 19 เหรียญประมาณ 600 บาทนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ สำหรับทุกท่านที่ กดรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับในการลงทุนนะครับ ก็มีความเสี่ยง ผมก็ไม่ได้มาแนะนำให้ ลงทุนนะครับ อยู่ที่ท่านพิจารณาเองนะครับผมก็อันนี้ผมก็ลองลงทุนดูนะครับ ก็ กำไรมีลดมีเพิ่มนะครับ เพราะว่าทุนลด เหรียญลง แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเหรียญดีดเนี่ยเราก็จะได้กำไรจากการ เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลย มีช่วงหนึ่งนะครับขึ้นมาตั้ง 22,000 แต่ผมก็ ไม่ได้ขายอะไรก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราขายปุ๊บตอนนั้นเราก็ เอากำไรไว้แล้วก็เอาทุนอีก 20,000 มาลงอีกอย่างเงี้ยมันก็จะได้นะครับ ก็ควรพิจารณานะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ